เป็นผัวจุ๋มนะไม่ต้องอด นั่งเฉยๆเดี๋ยวเมียเสิร์ฟ มีอะไรกินนะวันนี้
อืมกิน
เดี๋ยวเราได้ไปคืนเขาดีกว่า
กินอะไร
อันนี้
อืม
อย่าลืมถ่ายภาพนิ่งให้เมียด้วย ขณะนี้คุณกำลังรับชมจุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้เช็คอิน ความอร่อย ที่ โอ้ยนั่งยังไม่ได้เข้าที่ ผัวก็ถ่ายตลอดถ่ายสด ไม่เคยให้เมียได้ตั้งตัวอะไร ทำคลิปมาสิบสองปีแล้วต้อง
อืม เหมือนเดิม
ต้องเออมันก็เหมือนเดิมอ่ะรีวิวเหมือนเดิมทุกร้าน
อ๋อ ถูก
เพราะฉะนั้นก็ชิวๆไปอย่าเรื่องเยอะ
ชิวๆสบาย
ตอนนี้ก็จะเป็นชา
ๆอืม
ชาคาโมไมล์อ่ะมาส่องใกล้ๆดิ อืมถ่ายก็ถ่ายให้มันชัดๆใกล้ๆใส่แว่นเมียบอกหลายครั้งแล้วว่าถ่ายคลิปให้ใส่แว่น
อ่าสวย
ดูมีความคาโมไมล์
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยกขึ้นมาใหม่สิ
อืมนะ ไม่เคยทันเมียหรอกเพราะผัวเป็นคนคอนเทนต์ตาม
โป๊ะ โอเค
จอ เป็นชาคาโมไมล์ก็จะเป็นสีเหลืองๆ แหว่งตู้แนวตู้แนว หอม ถ้ากินที่ร้านเนี่ยก็จะเสิร์ฟมาแบบนี้
อืม
อืมจิบชา สวยๆร้อนที่เลย อืม ร้อน ต่อไปเป็นของเย็น
อืมวันนี้แต่งตัวได้คุณนายมากเลยอะ
อ๋อวันนี้มีธุระใส่ชุดดำ อ่า เป็นนี่นี่อ่า Amazon Extra เป็นเมนู signature ซึ่งเขาจะเพิ่มกาแฟมาสำหรับสายเข้มโดยเฉพาะวันนี้ทัศนาไม่ได้กินอเมริกาโน่นะคะต้องขออภัยด้วย
อืม
อืม นานๆกินหวานทีหวานขม หวานก็อมขมก็อม ต่อไปเป็น อย่าเวลาเราจะรีวิวอะไรอ่ะ เราอย่าไปเอามือไปกำป้ายอ่ะอย่าไปกำเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไร ให้เขาเห็นแบรนด์ไปเถอะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาเห็นแบรนด์ใช่ป่ะเขาก็เข้าโฆษณาเราก็เข้าเราเอง อ่าเปิด อันนี้เป็นขนมปั้นสิบ ใครไม่รู้จักขนมปั้นสิบเชยมากนะ แปลว่าไม่ได้โตมากับขนมโบราณ เสียงเปิด อ่าได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมอ่าเปิดมาเป็นอันนี้ ไม่รู้หรอผัวซูมไม่ซูมอ่ะเมียก็เอียงให้ก่อนแหละ สมัยนี้ถ่ายคลิปต้องให้ชัดนะคะ
อืม
ถ่ายเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ารักเธอไม่ได้แล้ว ขนมพันสิบก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ก็จะเป็นก้อนๆหอมที่เราใส่ไส้ปลาไหม
อืม
เออโฟกัสด้วย ไม่ใช่คนหวานนะเป็นคนดุนะจำไว้ด้วยทัศนะเป็นคนดุ อืม ถ้าไม่ใช่คนดุเอาผัวไม่อยู่นะ ผัวประเทศไทยเป็นแบบนี้ คือต้องดุ ไม่งั้นได้ใจ เราทำเราต้องเป็นคนที่เด็ดขาดถ้าเราเด็ดขาดผัวจะไม่กล้า เนี่ยผัวทำหน้าแบบว่า ทำหน้าแบบ
เตะเตะลม
จะเตะลงเดี๋ยวจะทำคลิปให้นี่ดูว่าตอนที่ถูกผัวตอนที่ผัวถูกเมียด่าผัวจะมีอาการยังไงเดี๋ยวคราวหน้าจะทำเราถ่ายคลิปให้ดู
โอเค
ขณะนี้คุณกำลังรับชมจุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้